ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวสวนผู้ปลูกสละนะครับ แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบในสายน้ำนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิป อ่าเกี่ยวกับสละสาหรี่อินตันนะครับ ว่า อัตราการงอกเท่าไหร่นะครับ ในหนึ่งกิโลนะครับ วันนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้งนิดนึงครับ ก็เป็นไข้หวัดอยู่นะครับ ในขวดนี้ก็คือสละหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มีการแบ่ง อ่าไปให้เพื่อนบ้านเป็นหนึ่งผลนะครับ แบ่งแล้วก็ให้เมล็ดเข้าไปนะครับ ก็ผมยังไม่นับนะครับ เท่าไหร่นะครับ ก็ ได้ผ่านการแช่น้ำไว้สองวันนะครับ มาให้ดูกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเห็นแมลงวันนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ มีการเอาอ่ามูลไก่ แกลบนะครับ มาลงในสวนนะครับ ก็เลยแมงวันเยอะนึงนิดนึงนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาดูนะครับ ว่ามันหอก อ่า กี่เมล็ดนะครับ ในหนึ่งกิโลนะครับ เราก็มาพูดถึงกระแสมันก่อนนะครับ การปั่นนะครับ บางท่านก็บอกว่าสาลีตัน ปั่นกันเยอะช่วงนี้ ถ้าเราตามก็มันมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆก็ตามต้องซื้ออยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่จบครับ จริงๆมันไม่ได้เพิ่งมานะครับ มันมานานหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าทุกท่านยังรอกันอยู่นะครับ อ่า บางท่านรอสามปี ผมก็รอสองปีนะครับ ถ้ามันมาตั้งแต่ อ่า ก่อนสองปี สองปีหรือว่าประมาณนั้น ผมก็ไม่ปลูกกุลานะครับ ก็เลย อ่าปลูกไปก่อน แล้วก็ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับ ทำไมผม อ่า หันมา ปลูกตัวนี้นะครับผมบอกว่าตัวนี้ ผลใหญ่เมล็ดเล็กนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมนะครับรสหวานนะครับ แค่นี้นะครับ สังเกตได้ว่าอ่ะ กูรู หรือว่าเซียนต่างๆนะครับ ลงมาเล่นเมล็ดด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วอ่ากูรู หรือว่า เซียนเขาไม่ลงมาเล่นเมล็ดนะครับ สายแขนงนะครับ แต่รอบนี้เขาลงมาเล่นนะครับ ก็ ลองคิดตามนะครับ ว่ามันจะปั่นไหม ผลใหญ่เมล็ดเล็ก หอมหวานนะครับ สองปี นะครับ ที่จากข้อมูลนะครับ แล้วก็ อ่าปลูกด้วยเมล็ดได้นะครับ ก็เหมาะไหมที่เราจะมาตามกระแสนะครับ ก็ อ่าคิดแยกแยะเอาเอาแล้วกันนะครับ ว่าว่าว่ามันเหมาะไหม ก็ไม่ต้องเชื่อใครนะครับ เชื่อตัวเองนะครับ ผมแนะนำว่าให้ สั่งหลายๆท่านอยู่ใกล้ๆรวมตัวกันสักหนึ่งกิโลแล้วก็ชิมนะครับ เพราะว่าสั่งหลายท่านแบ่งกันมันไม่เจ็บตัวนะครับ เพราะว่าราคามันสูงนะครับ แบ่งมาชิม แล้วลองอ่า คิดนะครับว่าเออ มันจะเหมาะไหมมันเราชอบไหมนะครับ เราไม่ต้องเชื่อใครนะครับ ถ้าชอบก็จัดนะครับ ในส่วนนี้ผมชอบนะครับ ผมจัดเต็มนะครับ จัดเรื่อยๆอยู่แล้วครับ เราไม่ต้องไปเชื่อ อ่า ใครนะครับบางคนก็ปั่นกระแสจะขายของว่าอย่างนั้นบางคนก็ อ่า ดิสเครดิตเพื่อจะขายต้นพันธุ์ของเก่าอะไรก็มีหมดแล้วครับ ในส่วนนี้นะครับพูดตรงๆก็กระทบกันเยอะนะครับ ก็ ขอเลี่ยงไปก่อนแล้วกันครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันพี่น้องกันหมดนะครับ ก็วันนี้ก็มาดูกันดีกว่านะครับพูดซะยาวนะครับก็ ในส่วนนี้ก็แช่น้ำไว้สองคืนนะครับ เดี๋ยวผมขออ่าอนุญาต สลับมือแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่า เอาน้ำ ออกนิดนึงนะครับ อ่าที่เห็นก็คือหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลแล้วก็ขาดไปประมาณสองเม็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับกันนะครับ นับกันแล้วก็ ดูอัตราการหอกนะครับ คลิปอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับเพราะไม่มี คนถือกล้องครับ ก็หมดแล้วนะครับ มาดูนะครับ ก็ แบบนี้ก็หอกอยู่แล้วครับหนึ่งเมล็ดนะครับ อย่างนี้ยังไม่เห็นผลนะครับ แต่ยังไม่เน่านะครับหัว สองเมล็ดนะครับ แบบนี้หอกอยู่แล้วนะครับ สามนะครับ หอกครับสี่ครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เก้าครับ สิบครับ สิบเอ็ดนะครับ สิบสองครับ สิบสามครับ สิบสี่ครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับน่าจะเขาเรียกว่า ลูกกัดแล้วก็ ข้างในมันหลุดไปนะครับก็ออกไปหนึ่งเมล็ดครับ เมื่อกี้อ้าวลืมแล้วครับนับใหม่ดูนะครับ ห้า สิบ สิบสี่นะครับ ก็ห้องครับสิบห้านะครับ ห้องนะครับสิบหกครับ เริ่มแตกนะครับ สิบเจ็ดครับ ห้องนะครับสิบแปดนะครับขออภัยกล้องไม่ค่อยตรงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูในมือถือครับมันมันมัน ลายตา ยังไม่รู้นะครับ ห้องนะครับ สิบเก้าครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับ ตอนนี้ได้ยี่สิบเก้าเมล็ดนะครับแล้วก็นี่หนึ่งเมล็ดสามสิบนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดแล้วก็ยังไม่หอกนะครับ ยังไม่หอกก็ห้านะครับ สิบนะครับสิบเอ็ดนะครับเม็ดนี้ หัวหลุดไปนะครับ สิบเอ็ดเมล็ดยังไม่หอกนะครับไม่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 มีการเสียนะครับให้ดู สามสิบเอ็ดเมล็ดนะครับที่หอกไปแต่ตอนนี้ก็พวกนี้ก็ ไม่ได้เสียไม่ได้เน่านะครับก็คือรอเวลาเพราะว่าระยะผลการอ่อนแก่ไม่เหมือนกันครับการหอกก็เลย ต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มแตกแล้วแบบนี้หอกนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงให้กล้องโฟกัสนิดนึงครับ อ่าจะเริ่มแตกแบบนี้จะหอกนะครับ ก็ ใส่ไปก่อนที่ชัวร์นะครับ ก็คือสามสิบสองนะครับไม่หอกสิบนะครับ ไม่ใช่ไม่หอกนะครับรอเวลานะครับรอเวลาก็ วันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับในส่วนนี้นะครับ หอกนะครับ สามสิบสองแล้วก็สิบ เป็นสี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสาม แล้วก็ให้ก็ไปอีกสอง ประมาณสองเมล็ดอ่าก็เป็นสี่สิบห้านะครับหนึ่งกิโลได้สี่ สี่สิบห้าเมล็ดนะครับ ก็ คุ้มไม่คุ้มก็ลองตัดสินใจกันดูครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ